สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูการรุกจนด้วยบิชอปสองตัวนะครับ การรุกจนด้วยบิชอปสองตัวนั้นไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่ก่อนอื่น ก็ขอบอกก่อนว่าเราไม่สามารถ ใช้เทคนิคสลับฟันปลาเหมือนเรือสองลำได้ เพราะว่าบิชอปตัวหนึ่งมัน คุมได้สีเดียว ถ้าเกิดเราขยับมันมันก็จะ จะ เหลือเหลือพื้นที่ให้คิงขยับออกมาได้ ให้คิงเขาหนีออกมาได้ อย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดเราพยายามจะ ลอง ตำแหน่งนี้ บิชอปคุม แนวทะแยงมุม แต่ถ้าเราพยายามจะสลับฟันปลา โดยการเดินบิชอป บี สอง คิงก็จะ หลุดออกมา เอฟ สี่ ถ้าเราเดินบิชอป ซี หนึ่ง ก็จะกลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องใช้คิงช่วย การไล่ด้วยการไล่ด้วยบิชอปสองตัวก็ มีอยู่สองขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ คือการบีบ ให้คิงไปอยู่ให้คิงดำไปติดอยู่ขอบกระดาน แล้วขั้นตอนที่สอง ก็คือการสร้างกำแพง แล้วก็รุกจนนะครับ คราวนี้เรามาดูกัน แต้มที่หนึ่ง ก็ ไม่ยากนะครับ ก็คือพยายามไล่คิงให้ออกให้หลุดออกจาก center นี้ก่อน โดยการเดิน คิง บี สอง พยายาม เบียด คิงดำ อ่า คราวนี้ แต้มนี้เดินอะไร ก็คือ บิชอป เอฟ สี่ นั่นเอง พยายาม ตัดพื้นที่ ออกเรื่อยๆ คิง ดี เจ็ด คิง ดี ห้า บีบเข้าไป รุก พอถึงตอนนี้คิงดำติดกระดานแล้ว ให้เราใช้ให้เราจำรูปแบบนี้ไว้นะครับ การนำบิชอป มาวางคู่กันแบบนี้ในแถวที่หก เรียกว่าการสร้างกำแพง ตอนนี้คิงดำไม่สามารถ หนีออกจากจากกำแพงนี้ได้นะครับเดินได้สองช่องนี้เอง สีเหลือง แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สอง คือการรุกจน แต่ก่อนอื่นต้องเอาคิงขึ้นมา ขึ้นมากันทางนี้ก่อน ทีนี้เดินอะไรดี ขาวต้องการตัดช่องนี้ออก เพียงแต่ว่าถ้าขาวขาวยังไม่สามารถเดินบิชอปนี้ได้ทันที ก็จึงต้องเดิน เดินฟรีทีหนึ่ง ให้เป็นตาสีสีดำเดิน คราวนี้คิงต้องขยับ แล้วก็ตัดพื้นที่ออก ตัดช่อง ดี แปด ออก ให้พื้นที่แคบลงเรื่อยๆ คิงดำก็ต้องไป บี แปด จากนั้นก็ตัดช่อง ซี แปด ออก ตัดช่องออกทีละช่องนะครับ คราวนี้คิงดำก็เหลือสองช่องแล้ว เหลือ เอ แปด จากนั้นก็ไม่ยากใช่ไหมครับ เดินบิชอป บี เจ็ด แล้วก็รุกจนนะครับ ทีนี้ลองมาดูถ้าเกิด ในแต้มนี้ถ้าดำหนีไปอีกพยายามจะหนีไปอีกทางหนึ่ง เออเมื่อกี้ดำหนีคิงมาที่ ดี เจ็ด คราวนี้ถ้าดำหนีคิงมาที่ เอฟ หก ขาวก็เดินคิงไป ดี ห้า สังเกตว่าคิงไม่สามารถออกได้ คิง เอฟ เจ็ด ตัด ตัดพื้นที่ออก คิง จี เจ็ด บีบเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็แต้มนี้อย่างที่เห็นนะครับ สร้างกำแพง แล้วก็ใช้วิธีรุกจนแบบปกติ ดำเดินคิงมานี่ ขาวเดินนี่ คิงนี่ ตัดช่อง เอช ห้า ออกก่อน มานี่ ตัดช่อง เอช สี่ ออก เอ้ย เอช หก ดำมานี่ จาก จากนั้น แต่เราห้ามเดินนี่เด็ดขาด เพราะจะอับทันที จากนั้นเราก็เดินเล่นทีหนึ่ง ดำมานี่ รุก แล้วก็รุกจน นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในกระดานจริงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ